สวัสดีครับ
ทำของใครของมัน ต้องอีก เดี๋ยวก็ดีดหลังเงินวัวเลย ฮัลโหลอยู่ทุ่งนา มาแบกหญ้าไหมคะ อย่าถามว่าแบกหญ้าต้องถามว่ากินหญ้าไหมคะ
กินหญ้าไหมคะ
กินหญ้าไหมคะแบกหญ้านะคะ
ใครนั่น
พี่แม่เกี่ยวกับเจ๊จ๋า
เฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่เกี่ยวหญ้าอยู่กลางทุ่งนา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยดูพี่ดูแดดสิ
เออ พี่ดูแดดดิ
แบบแดดแรงมาก ถ่ายรูปให้หน่อย
ไปอยู่ข้างหน้าวะ
พอเชื่อก่อน
โทษทำไมเสื้อ เสื้อเห็นเก่ง <laughs> เสื้อหมดแหละ
ผมจะเกี่ยวเจ๊จ๋าแล้วก็แม่ ตอนนี้กำลังเดินไปหาแม่นะคะแม่เกี่ยวหญ้าอยู่
ดูใส่กางเกงขาสั้น ให้ไปเบรก
เด็กก็ให้วัวหนูนี่
เมื่อกี้ลื่นตก แม่เกียวยังไม่ได้อุ้มหนึ่งเลย
ไม่ปวดหรอกแบกหญ้าแล้ว
โอ้โจ
แม่พี่ห้อยคุยด้วย
ได้แม่เกี่ยวหญ้าอยู่
วิอะไรเนี่ย
กูว่ามันเหนื่อย
ไหน
เนี่ย
หือรากไอ้นั่นดิ
พยาธิเหรอ
ติงระวังโตด้วยนะ
กลับมาเลย
อืมโต
ลังโมแม่ลังโม ไปเดินไปไหนไปหน่อย
ตกน้ำ
อย่าตกน้ำนะ
นุ่นจะเกี่ยว
เหยียบได้ไหมเนี่ย
บอยได้
ฮะ
น้ำหมดเลยหมดเลยตรงปลายผ้าน่ะ
นิ่งเลยอ่ะ
มันลึกมันจะเกี่ยวบ่โต
อู้ มาเดี๋ยวเกี่ยวให้
ดูนุ่น
โอ้ย
เกี่ยวบาดมือเด้อ
ถ้าเกี่ยวไม่ไม่อันนี้อย่างนี้ไม่ต้องมาเกี่ยวดูสิมันอยู่สมาสมายไง
เฮ้ย มด
เกี่ยวไม่เหมือนแม่เกี่ยวนะ
อุ้ยเดินไปอีกมด เอาก็พี่ห้อยอยากคุยด้วย แม่เกี่ยวตามหลังเลย
เออ
ดู
เกี่ยวให้เสมอวะ
ไม่
จ้า
เสมอแล้วเนี่ย โอ้เกี่ยวอะไรไม่เหมือนแม่เลย
อืม
ดูอ่ะ แม่เรียบเลยอ่ะ
อันนี้ข้าวดูข้าวแม่
จะไปเกี่ยวข้าว
เอาลงอีก
นิ้งเนี่ยข้าวแม่ตัดเลยเด้อนี่ ตัดเลยเด้อนี่
อู้ขนาดตัดเลยนะเนี่ย
ตัดแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่ตัดเนี่ยมัน
มีแต่ขี้ควายนะเนี่ยลงมา ในน้ำขี้ควายนี่แหละ
นี่แหละน้ำขี้ควาย
ปล่อยน้ำควาย
แต่ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ไม่มีขี้ควาย
อืม
มีลมเย็นๆอยู่หอง
เออ
ลม
รู้จักไหมหองอี
ลมเย็นๆในฟ้า
ถ้าเขมรต้องมีหองนะ ถ้าไม่มีหองนี่ไม่ใช่เขมร
สามโมง
เนี่ยเป็นลูกสะใภ้ได้นะจะบอกเลย อืม
เกี่ยวยาก
มีใครรับเป็นลูกสะใภ้ไหมแม่ย่าต้องเลี้ยงวัวเลี้ยง
เอาแม่ไม่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด
มันไม่มีเครื่อง เขาเอาไปตัดข้าวหมด
ฮ่อ
เห็นเครื่องมันพังอยู่เอกเลขอยู่อันหนึ่งบอก
เอ็ดเลด
อะไร
ถ้า
เอ็ดเลด
ไม่ถอดรองเท้าอ่ะน้ำเต็มอันนั้นแล้วอ่ะ
มีเครื่องแม่ก็เอาไปตัดแล้วมันไม่มีเครื่อง
ไม่เขาไม่ถอดหรอก ระวังเกี่ยวมือตัวเองเด้อ รุ่นเคยเกี่ยวข้าวไหม
ใคร
ฮะเคยเกี่ยวข้าวไหม
ใครกลับมาบ้านนิง
ไม่เคยเกี่ยวเกี่ยวแต่หญ้า เกี่ยวแต่หญ้า
โอ้ย ขายาวก็ไม่ใส่มาหรือมืออ๋อควายเกี่ยวหญ้าให้วัว
โอ้เคียวให้มันถึงดินน้อยเร็วๆดิบาดมือเด้อเคียวนี่มันคมจนน่ะ
อืม มาหรอก
เกี่ยวอะไรดอกดูวะสมะสมายเลย
อืม
มีใครสนใจไปเป็นลูกสะใภ้ไหมคะ เกี่ยวหญ้าเป็นนะคะ แต่เกี่ยวข้าวไม่เป็น
สะอาด
มาเกี่ยวให้ช่างเอี่ยวแบกนะเนี่ย
โอ้โอ้อะไรอย่างงั้นมีเกลียวนะ
ครบยัง
อืม
ไม่มีถุงมือด้วย
อ่ะจ๋าถือก่อนนี่เขาจะกอบใส่
อืม
เนียง
เขาใช้ถือของเขาตัวเองยังไม่ถือเลย
เอาถือก่อน เฮ
นี่
้
ชอบใช้แต่คนอื่นนะ
เจ้าของ
ตรงนั้นมดเด้อใกล้ผ้าในไหมช่างเอียวเห็นมดไหม
แม่แม่
กัดเถอะ
ตรงที่แม่เกี่ยวแล้วนะตรงที่แม่เกี่ยวแล้วอะมดน่ะ
หนังหนาอยู่
เอ้ยเจ๊จ๋า
สมอยูนนะ
กดถ่ายรูปให้หน่อย
กดถ่ายรูปหน่อย ไม่มีมือถ่าย
เอากล้องเจ๊จ๋า
เออ ถ่ายไอโฟนด้วยกัน เอา
อืมเนาะอืมเนาะคือเธอเร่คือโจสมาว่ะจ้า
บรรยากาศแบบ
จ้าจ้าจ้า
เอาแม่เกี่ยว
สวยมากเลยอ่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ มีคนไข้อ่ะมีผู้ป่วย
บ๊ายบาย
โอ้ยถ่ายโจดโคยมอลลิงเลยเกี่ยวอะไรงั้นสิเนาะละลายหมู
โอ้มันด่าทั้งวันเลย
ดาทำไมเนี่ยมันดาไป
มันด่าอีกะรี อีแรดอีหา
เออ ปล่อยมันไปเถอะ
อีเฮียอีหกมาหมดแล้ว
ใคร
ไอ้พวกป่วนอะเป็นร้อยข้อความแล้วดู
ดาไป
อ๋อ เราไม่ได้เป็นที่มันด่าเนาะ
ตามบล็อกไม่ทันแล้ว
ต้องบล็อกหรอก โอ้ พี่เหี่ยวน่ะ เอาออกเลยเด้อทำยากหกใส่หัวเขาน่ะ
ดาไป
เออ
เราไม่ได้เป็น มันว่า
เก่งเก่งเก่ง
กอบเร็วๆเบรกไหวไหมช่างเอี่ยว
แม่รูดยังไม่เสร็จเลย พอแล้วแม่
เต็มเลยบอก
เต็มแล้ว ยังไม่รู้
อู้แสงดีมาก
เอากี่กระบุย
อ๋อ เอาแค่นี้เลยเอา
เกี่ยวแต่ฝั่งนี้อะ
เอาไปไว้วัวมันกินนะ
แสดงว่าฝั่งนี้ก็คนละเจ้าใช่ไหม
ไหน
เอาไปไว้ให้วัว
ฝั่งนี้
กินนะ
พาช่างเอี่ยวมาเกี่ยวหญ้านะคะ
ไปไปแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอกเรามากินข้าวบ้านแม่
อืม อาอาอาหอบหญ้าไป เดี๋ยวจะซื้อควายให้เลี้ยง ถ้าจะขยันขนาดนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เนาะตามมาพี่เหี่ยวก่อน
กลับไปถึงบ้านขี้เกียจ
เออ กลับไปถึงบ้านขี้เกียจอยู่บ้านไม่เคยทำหรอกอาขยันหอบหญ้าขนาดนี้อะเดี๋ยวจะซื้อควายให้เลี้ยงนี่กลับไปเนี่ย แม่ขายควายไหมสักตัวหนูจะซื้อพี่เหี่ยวเลี้ยง
ตัวหนึ่งเอาไป
ซื้อพี่เอียวเลี้ยง
หนูไม่ หนูไม่เอาวัวนะหนูจะเอาควาย จะได้เป็นเพื่อนกัน
ควายมันกินยาเยอะกว่าวัว
อ๋อควายกินหญ้าเยอะกว่าวัว
วัวท้องมันเล็ก
ไปแล้วนะโอ้ถือน้ำให้พี่ด้วยเด้อ
ไป
ใช่แบบมึง
เห็นไหม
อืม
เองแบกเมื่อกี้อะสมัครสมาย
ตัวกันแท่หน้าเด้อเคยยางเด้อกันแท่หน้าบอ
เรียนเพียตึกใบอัดใบเนาะ
เชือกอยู่ฝั่งไหนวะ เอาเชือกจำเชือกให้หน่อย
หนอ
ไม่ต้องจับไปเลย
มันไม่ตกหรอก
อือหือ
จับยังไงหนูจับเชือกฝั่งหนึ่งแล้วมันจับอีกฝั่งหนึ่งยังไง
นี่นะคะ มี FC คนไหนจะขายวัวขายควายไหมคะ หนูจะซื้อให้พี่เหี่ยวเลี้ยงนะคะ ถ้าจะขยันหอบหญ้าขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปตัดหญ้าทุกวันเลย ไปแล้ว
ไม่ต้องขับรถ
ด้วยควายไปได้วันเดียวเจ๋จ๋า
เออ โอ้ หนูกำลังรู้เดี๋ยวพี่เหี่ยวรู้จักหอบหญ้าไหมแม่
โอ้แต่ก่อนทำอะไรกิน
นี่แต่ก่อนทำอะไรกินทำอะไรล่ะ ฮะ
ก็ผ่านมาหมดแล้วแหละ
นี่ผ่านมาหมดแล้ว เย้ไปบ้านแม่ตัวเองไม่เห็นมีควายเลย
เขาเคยเคยเคยแบกไอ้ชนะไหมแต่ก่อนนะ
อะไร
เบรกสนับ
คืออะไรเหรอ
สนับอะแม่เขาเรียกอะไร สนับอะ
ลาก
กล้า
อ๋อเบก้ายิมมันมีไม้ไม่ใช่เหรอ ครั้งแรกเลย
เอาไว้ตรงไหนนี่
เอาไว้ข้างล่าง
ฮะ
ข้างล่าง
เอาไว้ข้างล่างเหรอ
ตรงนั้นแหละข้างๆอะ
แหมมันกินแล้วอย่า
นิ้วขอกินน้ำหน่อยไม่กินน้ำ
อะ เป็นไง
เป็นไง
ไอ้ตัวนั้นมันไม่ให้จับ
ฮะ
ไหนตัวไหนแม่
ตัวที่มาฉีดยานั่นแหละ
ทุเรียนมันไม่ให้จับ
ทุเรียน
อันนี้ให้จับ
ไอ้นั่นกินกางเกงใน
ไหน
ไอ้ตัวที่พี่จับเมื่อกี้
นี่นะ
อืม
เกงในใคร
ทำไม่ทันอะ
ไม่มันเอามาจากไหน
ไปอยู่บ้านทำนบอ่ะเขา
มันอยู่บ้านนำนกเมื่อก่อน
เนี่ย พอปล่อยไปกางเกง เสื้อผ้าตกมันกินหมดเนาะ
ตากผ้าไว้ใกล้คอกวัววัวพี่เอียวทำบาปวัว คนสวยนะ
นี่ อันนี้ให้จับ
บานี่ลูกหนู
ถ้ามีเครื่องอยู่แม่ตัดไปเยอะ มีเครื่อง
พอตัดให้วัวกินแล้วก็กิน
ไม่ตัดเองนะ
นะใครจะตัดเองเนาะ
โทรศัพท์ดับแล้วค่ะ เดี๋ยวสำหรับที่นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายกลับไปบ้านนี่ต้องพี่เหี่ยว
เอา
เดี๋ยว
ร้องเอาวัวแน่เลย
บัวน้ำให้ย่าน้ำไก่นี่
น้ำหนูแม่เอามาให้หนูคืน
ไปแล้ว
น้ำมนุษย์ดู
แม่แบตหมดแล้วต้องสวยมากสวยมาก
ไปยืนถ่ายรูปอะ
โอ้ยแบบ
ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็
เอาไปนู่นเอาไปนู่น
bye bye
บาย
เจอกันคลิปต่อไปครับ
ไปนู่นเอา
พี่เหลมาก
เออเอาไปนู่น
กล้องพี่เหี่ยวดูสวย